แอบไม่คาดคิดเหมือนกันนะครับว่าหนังที่ผ่านมาร่วม ยี่สิบ ปีอย่างลองของ จะมีคนกล้าที่จะหยิบมันมาปัดฝุ่น แล้วนำมันมาสร้างภาคต่อ ซึ่งก่อนจะไปดูหนังภาคใหม่นี้ ตัวผมเองก็ได้มีแอบไปย้อนดูเรื่องราวของหนังสองภาคแรกอีกรอบเหมือนกันครับ ซึ่งเอาจริงๆ พอมาดูในยุคสมัยนี้แล้ว หลายสิ่งที่โผล่ในหนังโดยเฉพาะภาคแรกเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะโบราณ และดูตกยุคสมัยไปมากพอสมควรเลยล่ะครับ จะมีดีหน่อยก็ตรงฉากสยองขวัญที่มันก็โหดกว่าหนังไทยทั่วไปในสมัยนั้น และเรื่องราวที่มีการหักมุมบ้างก็เท่านั้นเอง มาในหนังภาคนี้จากตัวอย่างที่ปล่อยออกมา และชื่อของผู้กำกับ รวมไปถึงเหล่าทีมนักแสดง ก็ดูจะทำให้หนังนั้นน่าสนใจอยู่พอสมควรเลยล่ะครับ คลิปนี้เราจะมารีวิว พนอกันครับ เรื่องราวในหนังเรื่องนี้เล่าเรื่องราวของพนอ เด็กสาวที่เกิดมาในวันที่มีคนในหมู่บ้านทำพิธีปล่อยของ ทุกคนในหมู่บ้านต่างรังเกียจและกล่าวหาว่าเธอนั้นเป็นตัวเสนียดจันไร ใครอยู่ใกล้ๆก็มักจะมีอันเป็นไป หรือไม่ก็จะถูกคุณไสยเล่นงาน นั่นจึงทำให้เธอไม่สามารถเข้าสังคมได้ตั้งแต่เด็กๆ วันเวลาผ่านไปเกือบ สิบแปด ปี พนอเติบโตขึ้นและบังเอิญได้รับรู้ว่าสิ่งที่ติดตัวเธอมาตั้งแต่กำเนิดนั้นมันคือมนต์ดำที่ใครสักคนทำให้เธอต้องพบเจอกับเรื่องราวอย่างนี้ ชะตากรรมอันชั่วร้ายที่ติดตัวพนอมาตั้งแต่กำเนิดคืออะไร และความลับดำมืดที่พนอต้องเผชิญ นี่คือปฐมบทแห่งเรื่องราวไสยศาสตร์เสียวสยอง ที่ทุกคนจะต้องจดจำชื่อของเธอไปจนวันตาย แม้ว่าตัวหนังเองจะพยายามโปรโมทนักแสดงนำหญิงทั้งสามคน ตั้งแต่ยังไม่เริ่มถ่ายทำมาจนถึงตัวอย่างล่าสุด แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วนะครับ หนังก็ให้ความสำคัญไปที่ตัวละครนำอย่างพนอเสียซะส่วนใหญ่ครับ ซึ่งจะบอกว่าเป็นข้อเสียมันก็ไม่ได้ล่ะครับ เพราะตัวของหนังเองก็บอกตั้งแต่ชื่อเรื่องอยู่แล้วว่า นี่คือเรื่องราวของใคร แต่ด้วยการโปรโมทก็ทำให้เรารู้สึกไขว้เขวและแอบตั้งความหวังว่าเราจะเห็นการเฉลี่ยบทเรื่องราวต่างๆของทั้งสามคนได้เท่าๆกัน ซึ่งเอาจริงๆแล้ว ทั้งตัวของนวลและจิ๊บต่างมีบทบาทที่ค่อนข้างน้อยไปมากเลยล่ะครับ จนอีกนิดเดียว ทั้งสองคนก็แทบจะกลายเป็นตัวประกอบไปซะแล้ว ด้านความสยองขวัญของหนัง ต้องบอกว่าตัวของผู้กำกับคุณตั้มพุทธิพงษ์สายสีแก้ว ที่มากำกับหนังภาคที่สามของแฟรนไชส์ลองของ และดูเหมือนว่าตัวของเขาเองก็อยากที่จะสานต่อและสร้างจักรวาลของหนังเรื่องนี้ให้มีออกมาอีกเรื่อยๆ ก็ถือว่าตัวของเขานั้นทำได้น่าพอใจเลยทีเดียวล่ะครับ ด้วยประสบการณ์ที่ตัวของเขาเองได้เคยทำลองของ The Series มาแล้ว การที่เขาจะเสิร์ฟความสยองให้ตรงใจกับผู้ชมนั้นก็ทำได้ไม่ยาก หนังมีการใส่กิมมิคลูกเล่นและ Easter egg ต่างๆ ให้คนดูได้รู้สึกย้อนระลึกไปถึงหนังภาคแรก ทั้งตุ๊กแก การทำพิธี หรือการนำอาหารมาทำของใส่ ก็ถูกหยิบมาใช้ในหนังภาคนี้เช่นเดียวกันครับ รวมไปถึงการวิธีค่อยๆแก้แค้น และการทรมานเหยื่อให้ถึงจุดๆหนึ่งก็ยังมีครบครัน ใครที่เป็นคนจิตอ่อนก็น่าจะมีหลับตาดูกันบ้างหรอกครับ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ขอพูดถึงพลังของพนอหน่อยก็แล้วกันนะครับ ที่ดูๆไปก็ทำให้ตัวของผมเองนั้น แอบคิดถึงพลังของโรกหนึ่งในมนุษย์กลายพันธุ์ของ X-Men อยู่เหมือนกัน แล้วว่าก็ว่าเถอะครับ การที่ตัวหนังพยายามโปรโมทว่าหนังจะทำให้คุณเสียวสยองในทุกสองนาที อันนั้นก็ออกจะเกินจริงไปซะหน่อย แม้ว่าในหนังเองจะพยายามมอบฉากสยองกันมาแบบไม่พักก็ตาม แต่ถ้าใครเป็นผู้ชมที่จิตแข็งกับการดูหนังโหดมามากอยู่พอสมควร หนังเรื่องนี้ก็จัดว่าอยู่ในมาตรฐานธรรมดาเท่านั้นเองครับ ในด้านของความสยองอาจจะทำได้ดีนะครับ แต่ในด้านอื่นอย่างการเล่าเรื่องนั้นต้องบอกว่าทำได้ค่อนข้างกลางๆ ไม่ดีไม่แย่ครับ หนังมีการปูพื้นตัวละครอย่างพนอตั้งแต่ช่วงที่เธอเกิด ไปจนถึงช่วงอายุเก้าขวบ ที่ตัวหนังดูจะเร่งรีบจนเกินไปครับ ซึ่งก็พอเข้าใจได้แหละครับว่า หนังคงอยากจะเอาเวลาที่มีไปขายคุณเฌอปรางให้ได้มากที่สุด แต่นั่นก็กลับกลายเป็นว่าช่วงต้นของหนัง มันดันรวดเร็วจนขาดอารมณ์ร่วมไปซะหมด พอเข้าสู่ช่วงที่พนอเริ่มโต และเข้าใกล้อายุ สิบแปด ปี ตัวหนังก็พยายามมอบเรื่องราวที่พนอต้องไปเกี่ยวพันกับเรื่องของคนโน้นคนนี้ซะมากมายหลายตัวละคร หนังเลยจะเป็นแบบเจอเหตุการณ์หนึ่งเพื่อนำไปสู่ความสยอง พอจบแล้วก็ไปสู่เหตุการณ์ใหม่ แล้วก็วนแบบนี้ไปเรื่อยๆ แทบจะตลอดทั้งเรื่องเลยล่ะครับ ในแง่ดีคือผู้ชมจะแทบนั่งไม่ติดไปกับความระทึกของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ข้อเสียที่โดดเด่นเลยก็คือ หนังไม่สามารถมอบการเฉลี่ยบทของเรื่องราวตัวละครอื่นได้เลยนอกจากพนอครับ ซึ่งในเรื่องมันก็มีตัวละครเยอะซะด้วยสิ แล้วพอเป็นแบบนั้นมันจึงทำให้อารมณ์ร่วมของความสัมพันธ์ของตัวละครที่ต้องเกี่ยวข้องกับพนอมีความน้อยลงไปด้วยล่ะครับ ฉากดราม่าที่ใส่เข้ามาจึงไม่ค่อยมี Impact เท่าที่ควร แถมมันยังดูจงใจที่จะขายเหตุการณ์เพื่อไปพบกับตัวละครตัวใหม่ตัวต่อไปอีกต่างหาก การเล่าเรื่องมันเลยไม่ smooth เท่าที่ควรล่ะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือการตัดต่อที่มันยังมีความโดดไปโดดมาไม่ค่อยต่อเนื่องกัน ซึ่งสาเหตุสำคัญน่าจะมาจากเวลาความยาวของหนังที่ทางค่ายน่าจะสั่งมาล่ะครับ แอบเชื่อเหมือนกันนะครับว่าในขั้นตอนเขียนบทนั้น น่าจะมีฉากที่เล่ารายละเอียดสิ่งต่างๆไว้มากกว่าที่เห็น แต่ด้วยเวลาที่จำกัดมันจึงต้องถูกตัดออก นั่นก็เลยทำให้เนื้อหา ดูไม่ค่อยไปในทางเดียวกันสักเท่าไหร่ครับ มันมักจะมีเหตุการณ์แบบที่งงๆว่า ตัวละครตัวนี้มาอยู่ในสถานที่นี้ได้ยังไงอยู่เสมอครับ ในขณะที่ในส่วนของ production ก็ถือว่าทำได้ดีเลยล่ะครับ เพราะตัวหนังเองก็ยังสามารถหาสถานที่มาเพื่อร้อยเรียงเรื่องราวให้เข้ากับหนังภาคก่อนได้เข้ากันอยู่พอสมควรครับ ในส่วนของทีมนักแสดงก่อนอื่นก็ต้องขอชมคุณเฌอปรางอารีกุลก่อนเลยนะครับในการปรับ character ให้เราสามารถเชื่อได้ว่าเธอเป็นพนอได้อย่างสนิทใจเอาจริงๆส่วนตัวแล้วการที่หนังประกาศเลือกให้คุณเฌอปรางมาเป็นพนอในทีแรกก็แอบหวั่นใจอยู่เหมือนกันนะครับพอด้วยรูปลักษณ์แล้วก็ดูรู้สึกว่าไม่ได้มีเค้าโครงไปทางคุณบะหมี่ณภประภานาคประสิทธิ์ที่เล่นเป็นครูพนอในหนังลองของสองภาคแรกสักเท่าไหร่แต่พอได้มาดูหนังจริงๆที่ก็ได้มีการจัดเต็มเสื้อผ้าหน้าผมรวมไปถึงการปรับเปลี่ยนสีผิวให้ดูเนียนไปกับครูพนอในหนังลองของแล้วแต่เอาตรงๆนะครับก็มีบางช่วงที่แอบหลุดๆเรื่องสีผิวไปอยู่บ้างแต่ถ้าพูดถึงเรื่องการแสดงก็แอบทึ่งกับการที่คุณเฌอปรางสามารถระเบิดพลังทางการแสดงให้เป็นพนอในช่วงวัยรุ่นได้อย่างถึงใจในช่วงเวลาที่เธอต้องโชว์โหดก็สามารถแสดงสีหน้าได้หลอนและโรคจิตเข้าขั้นเลยนะครับถือว่าสอบผ่านเอามากๆในบทนี้ ในขณะที่คนอื่นๆอย่างคุณน้ำตาลชลิตาส่วนเสน่ห์ในบทนวลแม่ของพนอ คุณมิ้มรัตนวดีวงทองในบทจิ๊บหรือแม้กระทั่งคุณแจ็คกี้จักรินกังวานเกียรติชัยในบทเปียกเพื่อนวัยเด็กของพนอต่างก็มี airtime ที่น้อยไปสักหน่อยครับเลยไม่สามารถแสดงศักยภาพอะไรได้มากนักยังดีที่แต่ละคนยังมีซีนให้น่าจดจำอยู่บ้าง ในขณะที่ตัวละครผู้นำลัทธิประหลาดในชุมชนที่เป็นตัวละครเซอร์ไพรส์กลับทำหน้าที่ได้ค่อนข้างธรรมดามากๆเลยหรอกครับอาจเพราะด้วยตัวของนักแสดงเองที่มีประสบการณ์ที่น้อยมันจึงทำให้เราไม่ค่อยเชื่อว่าเขามีพลังอำนาจมากขนาดนั้นครับ เอาไปเลย หกจุดห้า คะแนน เชื่อว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นหนังไทยที่น่าจะมีเสียงแตกออกมาพอสมควรเลยล่ะครับในด้านของความสนุกและความสยองขวัญนั้นถือว่าทำได้ดีตามมาตรฐานที่มันควรจะเป็นแต่ในด้านการดำเนินเรื่องและความสดใหม่นั้นอยู่ในเกณฑ์กลางๆอาจจะด้วยความที่ตัวของผู้กำกับอยากที่จะเชื่อมเรื่องราวให้เข้ากับหนังลองของภาคแรกให้ได้มากที่สุดมันจึงทำให้ตัวหนังดูครึ่งๆกลางๆไปไม่สุดเท่าที่ควรครับ ตัวหนังมี end credit หนึ่งตัวที่เป็นเหมือนการบอกใบ้เล็กๆว่าถ้าหนังประสบความสำเร็จผู้กำกับก็พร้อมที่จะสร้างภาคต่อออกมาให้ผู้ชมได้รับชมกันต่อครับ มีความคิดเห็นกับหนังเรื่องนี้ยังไงอย่าลืมมาแลกเปลี่ยนกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อคลิปใหม่ของทางช่องด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ